การก่อสร้างอุโมงค์ทางลอดที่อุบลราชธานีนะครับ การนำเสนอครั้งนี้เป็นตอนที่ 11 ในความคืบหน้าของการก่อสร้างครับ จุดนี้คือดงอู่พึ่งนะครับ งานก่อสร้างอุโมงค์ทางลอดที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เวลาที่เราถ่ายทำขณะนี้ คือ 5 โมงเย็น ครับ อาจจะมืดมัว สักหน่อยนะครับ ที่เรากำลังจะผ่านก็คือแยกดงอู่พึ่ง คือทางหลวงหมายเลข 23 ถนนแจ้งสนิทที่มาจากยโสธรแล้วก็ วิ่งเข้าสู่ตัวเมือง อุบลราชธานีนะครับ วันนี้เรามาถ่ายทำ ตอนนี้จะเป็นตอนที่ 11 นะครับ ห่างกันอยู่ประมาณเดือนกว่าๆนะครับคือประมาณ 40 กว่าวัน ที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าก็คือแยกดงอู่พึ่ง นะครับ มีการ เททาง เชื่อมอุโมงค์นะครับ อุโมงค์เทเรียบร้อยแล้ว เหลือตัวที่เป็นสะพานข้ามอุโมงค์นะครับ ที่เราเห็นนี่ก็คือเป็นทางลงอุโมงค์ ต่อไปเราจะไปดูจุด อีกจุดหนึ่งนะครับความ ห่างกันระหว่าง ตอนที่ 10 กับตอนที่ 11 ขณะนี้นะครับห่างกันอยู่1 เดือนว่าความคืบหน้าเป็นอย่างไรนะครับ ที่เราเห็นอยู่นี้ ก็เป็นแผงกั้นแบบรอกับที่นะครับคือ barrier วันนี้เย็นๆอาจจะมีรถ มากสักหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นเวลาที่ ห้างร้านหรือบริษัทหรือหน่วยงานราชการเขา เลิกงานนะครับ จุดนี้ จะไปเชื่อมกับแยกวนารมที่มาจาก ทางหลวงหมายเลข212ที่มาจากอำนาจเจริญนะครับ ต่อไปคือจุด แยกวนารม ห่างกันอยู่ประมาณ เกือบ1 กิโลนะครับ ตรงนี้ แล้วก็มาถึงแล้ว บรรยากาศวันนี้มืดครึ้มนะครับ ต้องขอ อธิษฐาน ภาวนาอย่างเดียวนะครับว่า ฝนจะเพิ่งตก ที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าก็คือแยกวนารม เป็น ทางที่ลงอุโมงค์ แอดมินคาดการณ์ว่า จุดแยกวนารมนี่ก็คงจะมีการ คือมาคราวก่อน ก็จะมีการเท พื้นสะพาน ข้ามอุโมงค์นะครับเหมือนกับ แยกอุดงอู่พึ่งนะครับ แต่เราก็ยังเห็นค้ำยัน พื้น สะพาน อยู่นะครับ วันนี้มา5 โมงเย็น เป็นช่วงเวลาที่ เลิกงานพอดีรู้สึกว่ารถจะเยอะเป็นพิเศษนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วย จุดนี้นะครับแยกดงอู่พึ่งก็ไม่ต่างจาก ดงอู่พึ่งนะครับแยกวนารมที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ เวลาขณะนี้ก็ 5 โมงเย็น ที่เราเห็นไกลๆนะครับ สะพานข้ามแยก วนารมก็ ที่เห็นไกลๆก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม้ค้ำยัน ใต้ท้องที่เป็นพื้น ข้ามอุโมงค์ ก็ยกออกหมดแล้วนะครับ ที่เราเห็นขณะนี้กำลังปรับพื้นถนน เราขออ้อมไปอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อให้แฟนคลับหรือท่านผู้ชมได้ดูอีกที ทางที่เราเห็นอยู่ขณะนี้นะครับรถกำลัง ยูเทิร์น ก็ทางหมายเลขทางหลวงหมายเลข212ที่มาจากอำนาจเจริญนะครับ อีกไม่นานนะครับ คิดว่าไม่เกิน3 เดือน อุโมงค์นี้ก็คงจะเสร็จเรียบร้อย ตรงหน้าก็คือแยกวนารม นะครับ เราจะขอยูเทิร์นให้ท่านผู้ชมได้ดูโดยรอบอีกทีหนึ่งนะครับ ที่เราเห็นอยู่ตรงหน้านะครับ คือทางรอดอุโมงค์ที่ขึ้นมา ที่จะมุ่งหน้าไปที่อำเภอตะการพืชผลอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ คือทางเลี่ยงเมืองเส้นนี้ ก็คือทางหลวงหมายเลข231นะครับ เราจะขอยูเทิร์น พาท่านผู้ชม ไปดูจุด แยกวนารมนะครับ ที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ก็คือปริมาณรถ เวลา 5 โมงเย็นที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ <laughs> ว่า มีมากน้อยแค่ไหนนะครับก็ให้ท่านผู้ชมหรือแฟนคลับดูด้วย ตาตนเองนะครับ ถ้าอุโมงค์ของสองจุดนี้เสร็จเรียบร้อย ก็คงจะ ผ่อนคลายหรือบรรเทา ลด อาการรถติดได้นะครับเพราะว่าจุดนี้นี่ แอดมินเคย มาอยู่ที่อุบลนะครับก็รู้สึกว่าจะเป็นชั่วโมงนะครับช่วงเขาเรียกว่าช่วง ชั่วโมงเร่งด่วนนะครับประมาณ7 โมง 8 โมง แล้วก็เวลาเย็นก็ประมาณนี้แหละครับ4 โมง 4 โมงเย็นไปหา5 โมงเย็น รถจะติดหรือว่าหนาแน่นเป็นพิเศษนะครับ เราดูทางเข้านะครับ ทางเข้าที่เราวิ่งมาจาก อำเภอพิบูล หรืออำเภอตะการนะครับทางลง สู่อุโมงค์ก้นอุโมงค์นะครับ ทุกอย่างก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว พื้นผนัง ที่เราเห็นอยู่ไกลๆก็เป็นสะพานข้ามอุโมงค์ นะครับ วันนี้อาจจะมืดครึ้มสักหน่อย เพราะว่าเป็นเวลาเย็นแล้วนะครับ5 โมงเย็นแล้ว อันนี้จุดก่อสร้างที่เราเห็นใกล้ๆนะครับ จะเป็นพื้นสะพาน ดูสภาพรถติดนะครับ ก็จะมีการเตรียมเท พื้นถนนนะครับคอสลอ ส่วนที่มีการก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ จุดก่อสร้างก็เริ่มเปิด วันนี้เราก็ขอ ถ่ายทำให้ท่านผู้ชม ดูประมาณนี้นะครับ เพราะว่า บรรยากาศมัน 5 โมงเย็นแล้วนะครับกลัว ท่านผู้ชมหรือแฟนคลับมองไม่เห็นนะครับเพราะว่า แอดมินมาถ่ายก็เวลาเนื่องจากเวลามีจำกัดนะครับก็ ดูภาพรวมก็แล้วกัน ที่เราเห็นอยู่ตรงหน้านะครับก็คือแยกวโนรม สะพานที่มีการก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสะพาน ข้ามอุโมงค์นะครับ แล้วก็บรรยากาศทางลงทางนี้นะครับ อันนี้ก็คือขาขึ้น สำหรับคลิปนี้ก็คงจะพอแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้ อากาศก็เริ่ม เย็นแล้วนะครับ5 โมงเย็นแล้วก็ดูท้องฟ้าก็ เขาเรียกว่าฝนจะไล่แล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับแฟนคลับติดตามชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ